เมื่อพันเอกพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม คุมกองทัพขึ้นไปสมทบในครั้งนั้น พระองค์มีพระดำรัสให้พระอมรวิสัยสรเดช โตบุญนาค หม่อมราชวงศ์อรุณฉัตรกุล พระราชวรรินทร์บุตรบุญรัตพันธ์ และพระเจริญราชเดช ยกกองทัพไปสมทบกองทัพใหญ่ ที่เมืองหนองคาย
แถว หยุด ซ้าย หัน เลี้ยวอาวุธ ตรงหน้าระวัง วัทยา วุธ เลี้ยวอาวุธ เตรียมใช้อาวุธ วิ่งยิงตรงหน้ายิง ทับเข้าหน้ายิง ทับเข้าหลังยิง แถว ตรง เรียบอาวุธ ฐานหลวงจัดแถว
พร้อมที่จะทำหน้าที่ของลูกผู้ชาย เพื่อปกป้องเอกราช และอธิปไตย ของสยามประเทศหรือยัง มาเถิดทหารหาญ มาประกาศให้ชาวโลกรู้ว่า ทหารกล้าแห่งสยามประเทศ จะไม่ให้ใครหน้าไหน มาลุกล้ำอธิปไตย ประเทศสยามโดยเด็ดขาด ขออำนาจพระสยามเทวาธิราช พุทธคุณ แห่งองค์พระแก้วมรกต และองค์หลวงพ่อพระไสย จงคุ้มครองให้พวกเรา ปราศจากพยานอันตรายทั้งปวง ด้วยเถิด
ทั้งหมด เอา เอา ตรงหน้าระวัง มันยาววุด เรียก เอา แปดเอา เตรียมตัวสวนสนาม สนาม หน้า ต้น
อันจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองคายอยู่ชายแดนความภูมิแผนที่ตั้งริมฝั่งโขง ภาคอีสานเมืองอารามเรืองอารามงามจันโล เปรียบดังโด่งเป็นเมืองดาว บานประตู ชาวหนองคายพี่น้องของไทยกาล้วนสามารถแสดงประจักษ์เป็นนักสู้ เคยชิงชัยห้าวหาญต้านศัตรู มิให้จู่โจมบุกรุกแดนไทย อันพี่น้องหนองคาย ชายก็ชาญหญิงสครานหมดจดสวยสดใส ทุกคนเอื้ออารีมีน้ำใจ ถึงอยู่ไกลไมตรีสนิทเป็นมิตร ชาวหนองคายพี่น้องของไทยกาล้วนตา มาแสดงประจักษ์เป็นนักสู้ เคยชิงชัยห้าวหาญต้านศัตรู มิให้จู่โจมบุกรุกแดนไทย อันพี่น้องน้องคายชายก็ชาญหญิงสครานหมดจดสวยสดใส ทุกคนเอื้ออารีมีน้ำใจ ถึงอยู่ไกลไมตรีสนิทเป็นมิตรเอ่ย
ข้างฝ่ายพี่น้องชาวหนองคาย ก็ช่วยกันจัดหาเสบียง แล้วลำเลียงลงเรือคำหยาด เพื่อส่งเสบียงให้กับกองทัพของกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคม ด้วยความมุ่งมั่นของกองทัพสยาม และความร่วมมือของชาวเมืองหนองคาย จึงทำให้กองทัพของกรมหมื่นประจักษ์ศิลปาคมเข้มแข็ง และพร้อมที่จะปราบกบฏฮ่อให้สิ้นไปจากแผ่นดินสยาม เรือคำหยาด เป็นเรือประจำตำแหน่งของพระปทุมเทวาภิบาล บุญมาณหนองคาย เจ้าเมืองหนองคายคนที่หนึ่ง โดยนำไม้ตะเคียนหินทั้งต้นมาสร้าง ใช้ช้างลากมาจากดงสะคุ เขตอำเภอท่าบ่อปัจจุบัน ระหว่างพิธีล้มไม้นั้น มีน้ำหยาดลงมาตลอด จึงตั้งชื่อว่า คำหยาด และนำมาขุดที่ซอยไปรษณีย์หรือซอยเทียมปู เทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นโรงเรือของเจ้าเมืองในยุคนั้น ยาคูใหญ่ บ้านนาร่อง เป็นผู้ทำพิธี จนเป็นเรือขนาดใหญ่ สี่สิบ ฝีพาย และมีความเร็วสูงสุดในลำน้ำโขงในยุคนั้น เมื่อกองทัพสยาม มีทั้งเสบียงกำลังพล และกำลังใจ จึงเข้าบุกค่ายกบฏฮ่อ ข้างฝ่ายพลปืนใหญ่ ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่ค่ายของพวกกบฏฮ่อ
ปืนใหญ่กระบอกที่หนึ่ง